จุงกะแดนแซ่บอยู่มาพี่น้องมากินข้าวเวรกันก็ไม่ใช่ ข้าวเช้า ไม่รู้ทำอะไรทั้งวัน เพิ่งได้กินข้าวเช้า ข้าวเช้าข้าวเวร รวมกันเลย น้ำพริกกะปิเมื่อวานเนี่ย หน่อไม้ วันนี้ วันพระ ต้มฉ่าย พันล็อก ว้าว ฝนก็จะตก เพิ่งซักผ้าเสร็จวันนี้ โอ้ยนี่แหละมันมีแม่บ้านมันอย่างสิล่ะพี่น้อง รับสมัครแม่บ้านนะนี่ปลาแดก เจียวปลาแดก รับสมัครแม่บ้านเงินเดือน0 บาท ไม่รู้มันเปรี้ยวอะไร เปรี้ยวหน่อไม้หรือเปรี้ยว ปลาแดกบองก็ไม่รู้นะ ใช่ เปรี้ยวหน่อไม้ หน่อไม้มันออกเปรี้ยวๆนิดนึง ส้มตำส้มตำมันเหยแล้วมันระเหยแล้ว รสชาติมันก็จะเฟื่อนๆ ว้าว หน่อไม้หวาน ไม่ต้องต้มหรอก กินดิบได้เลย บอก พริกกะปิก็จะออกหวานๆหน่อย อันนี้เป็น ปลาแดกบองดิบๆตัวเป็นๆเลยพี่น้อง นี่ ว้าว อันนี้ต้มฉ่ายหมูสามชั้น ว้าว อันนี้มะเขือ ปลอดสารพิษ อร่อย ว้าว อูมามิ หน้ากล้องมันก็จะมัวๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เคาะหน้าจอให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดดอกว่านขี้ให้ด้วยนะครับ ดอกกุหลาบไม่ต้องส่งมาครับส่งดอกว่านขี้มาให้เลยครับ ว้าว หน่อไม้ สดๆ กินกับส้มตำ ว้าว อูมามิ สดๆจากต้นเลยพี่น้อง ว้าว อูมามิ ปกตินะ มีตัวนี้ หน่อไม้กับ ส้มตำก็อยู่ได้แล้ว เพราะเป็นอาหารที่โปรดปรานที่สุด ตั้งแต่เล็กเท่าใหญ่ ก็ยิ่ง ก้อยซิ่งก้อยอะไรก็ไม่สนใจ ถ้ามีแกงหน่อไม้กับส้มแกงหน่อไม้แบบเมนูหน่อไม้กับส้มตำนี่ กินได้ กินได้แบบ ไม่ต้อง ง้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ว้าว ก้อยเนื้อ ต้มไก่ มองไม่เห็นนะครับ แนมไม่เห็น เพราะว่าสายตาสั้น เท่าแล้วสายตาสั้นพี่น้อง ต้องใส่แว่นเท่านั้น ถึงสิแนมเห็น ขออภัยนะครับ ที่ไม่รู้ว่าที่คอมเมนต์มาว่าอ่านว่าอะไรมองแนมไม่ออก เบา เขาตั้งข้อความเสียงมา แบบ ใช้ Siri ใช่ไหม หมูสามชั้น เต็ม ย่ำถูกของแข็ง เป็นยังเนาะเป็นแต่เนาะพี่น้อง แถวบุรีรัมย์บ้านข่อยเอง เหตุการณ์เป็นอย่างไรเนาะ บ้านค่อยอยู่ลำไปมาก สงสัยไม่ถึงใช่มั้ง ถ้ายิงมาปืนพี่ขมแมว คงยิงไม่ถึงลำไปมากหรอกเนาะ ว้าว ช่วยกดไลค์กดแชร์ เคาะจอเคาะดอกว่านขี้ให้ด้วยนะครับ ว้าว อาหารมื้อนี้ขึ้นแล้วแรงเลยครับ ตอนแรงเราก็จะไม่กิน เพราะขี้เกียจหากิน ประจวบเหมาะกับวันนี้เป็นวันพระด้วย เราจึง on the rock ว้าว มะเขือกรอบ ฉ่ำๆปลอดสารพิษ เหมือนหน้าเบี้ยวๆเลย สงสัยใช้แอปมากเกินไป อิ่มแล้ว ลุ้นดูว่าจะกินหมดไหม เพราะรู้สึกว่ามันอิ่มแล้ว สปีดในการกินมันเริ่มช้าลงแสดงว่าอิ่มแล้ว แรกๆยัดเอายัดเอา สงสัยกินกาแฟไปก่อนปกติต้องกินข้าวก่อนแล้วก็กินกาแฟ กาแฟแก้วละ30 50ซื้อกินเฉยแต่กับข้าวถุงละ20 บาท ถุงละ30 บาทไม่กล้าไม่ซื้อกิน ไม่กล้าซื้อกิน ว่ามันแพงพี่น้อง ผู้ใดเป็นจังซี่หน่อย ผู้ใดเป็นเหมือนค่อยไหม ว้าว มันจะออกเหมือนหน่อไม้ส้ม เพราะแช่ไว้นานเอาไว้นาน หลายวัน ถ้าไม่แช่ มันก็จะส้มๆส้มกว่านี้ จะไม่อร่อย ถึงจะเป็นหน่อไม้สดก็แล้วแต่ สดส้ม หน่อไม้หวาน ว้าว เจียวปลาแดก แม่ครัวทำอร่อยมาก ว้าว อร่อยล็อก อูมามิ สวัสดีคนดูหนึ่งคนนะครับถึงจะเป็นคนดูมีคนดูหนึ่งคนก็ ดีใจนำ ครับ ดีใจนะครับที่ดู คุณเป็นคนโชคดีที่ได้ดู ว้าว เดี๋ยวแค่นี้ครับข้าว จะพยายามกินให้หมด สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กดดอกวันกี้ด้วยนะครับ <coughs> ว้าว ต้มฉ่ายเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะผัก ไฟเบอร์เยอะที่สุด มันได้กินผักหลากหลายชนิดครับ ว้าว จริงหรือเปล่า ที่เขาว่า ต้มผักมากเกินไปแล้ว สุกเกินไปเปื่อยเกินไปแล้วมันจะทำให้ วิตามินในผักหาย จริงไหมครับ ผู้ใดรู้คำตอบ เวลาลวกผักลวกไงบอกอย่าลวกให้มันสุกมากอย่าลวกให้มันเละเพราะน้ำวิตามินมัน ออกไปหมดแล้วคนมาเถอะ จักผู้ใดว่า ได้ยินมา จักผู้ใดได้ยินมาจากใครบ้าง แต่เคยได้ยิน อ่ะโอ้ยเนาะกัดแตะศพจะของสีศพ ว้าว ซักผ้าทีไรฝนทรงสีตุก พี่น้อง สวัสดีครับ กินข้าวอย่างน้อ เฮ็ดหยังกันอยู่วันหยุด สำหรับ ผู้ที่ทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนใครหยุดพรุ่งนี้ก็คือ ทักทาย จะได้ ทำอย่างกันอยู่เนาะ ว้าว สวัสดีครับผู้ชมหนึ่งคนครับ ท่านเป็นผู้หนึ่งเป็นคนเดียวที่มีส่วนร่วมในการไลฟ์สดของ แดนแซบลู หรือเจมแดนออร์ล็อก ท่านเป็นผู้มีอุปการะคุณ ในช่องของแดนแซบอยู่นะครับ เพิ่ม2คนแล้วคนดูเพิ่ม2คนแล้ว ถ้าคนดูถึง10เราจะไลฟ์ต่อนะครับ ถ้าคนดูไม่ถึง10เราก็จะลงไลฟ์นะครับ เพราะว่าไม่มีคนดูก็เหมือน เรานั่งเว้าอยู่คนเดียว อ้าวหายไปไหนอ่ะ เหลือหนึ่งเหมือนเดิม ภารกิจกินข้าววันนี้ก็เสร็จสิ้นไปพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มกินใหม่ ภารกิจกินวันนี้ก็จบ โอ้ ใครเนาะ กดหัวใจแบบรัวๆ กดดอกวันขี้ให้ด้วยนะครับส่งดอกวันขี้ให้ด้วย ดอกกุหลาบไม่ต้องส่งมา เราก็จะกินหน่อไม้เล่นๆเนี่ย ว้าว กล้องหน้ามันเป็นมัวๆจากคนหน้าตาดีกลายเป็นคนหน้าตาไม่ดีเลย ดูดิ โอ้กล้องหน้าใช้ไม่ได้เลย ปกติหน้าตาจะดีกว่านี้นะแต่ในกล้องมันดูไม่ได้เลยอ่ะพี่น้อง นี่มันขี้ฮ้ายกว่าตัวจริงเลยนะ ว้าว ออดล็อก เนี่ย ในกล้องขี้ฮ้ายมากเลยอ่ะหน้าตามขี้ฮ้ายเลยว่ากล้องรุ่นนี้มันทำให้ขี้ฮ้ายนะ ใช้กล้องหน้ามันขี้ฮ้ายมากเลย นะ ตัวจริงหน้าตาดีกว่าในกล้องนะในกล้องหน้าตามดูไม่ได้เลยพี่น้องเลย ขนาดใช้แอปช่วยนะเนี่ย แอปอะไรเนี่ยทำให้หน้าตาดู ไม่ดีเหมือนตัวจริงเลย น้องอะไรเนี่ย ขอหัวใจแบบรัวๆเลย ไอ้เนาะ โก้อ๋อน้องโก้ออเดอร์ล็อก น้องโก้ใหญ่ออเดอร์ล็อกใช่ไหมเขาหัวใจให้ น้องอ้วนไปไหนน้องอ้วนเนาะ น้องภูมิออเดอร์เหมียวไปไหนครับ น้ำตำส้มก็ใส่แครอทด้วยเหรอ อิ่มแล้วครับ อยู่ประมาณ สักครู่หนึ่งก็จะลงไลน์แล้วนะครับ เฝ้าส่งดอกบ้านขี้ให้ด้วยนะครับ ส่งดอกบ้านขี้มาเยอะๆเด้อ พี่น้อง เคาะใจกดดอกบ้านขี้ให้ด้วยนะ โอ้ คนดูเพิ่ม3คนแล้วครับโอ้ยดีใจหลายพี่น้อง พี่น้องดีใจมากเลยอ่ะคนดูเพิ่มเป็น3คนแล้ว3คนอ่ะ อีก7คนขออีก7คนให้ไม่ได้10คนครับ เข้ามาเข้ามา ให้ได้10คนครับ เข้ามาเบิ่ง เจียมดันอรล็อก ก็นั่งเบ้ากำลังนั่งเบ้า นั่งกินนั่งเบ้า อยู่ นั่งกินนั่งเบ้าอยู่ แล้วตามไม่ค่อยดี3อยู่นะ อีก7คนครับอีก7คนให้ได้10ครับพี่น้อง เราก็จะนั่งกินหน่อไม้แล้วเว้าไปด้วย หน่อไม้นี้เขาเรียกว่าหน่อไม้หวานนะไม่ต้องต้มมากินได้ มันจืดครับไม่ต้องต้มเลย กินได้ เขาเรียกหน่อไม้หวาน เพิ่งได้กิน นี่แหละ กำลังเคยกินประมาณ 2-3 ครั้ง 2-3 เถี่ย ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่มา จนหำเหี่ยวแล้ว เพิ่งได้กิน 2-3 ครั้ง ทักทายกันได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดดอกว่านขี้ให้ด้วยนะครับ3คน ขอ10คนไม่ได้เด้อ ขอ10คนที่เข้ามาเบิ่งได้ไหมครับ ไม่เอาเยอะครับ ว้าว เอาหายไปเลยเสย <laughs> เดี๋ยวหนึ่งครับเดี๋ยวหนึ่ง หายไปเสยครับ โอ้ ทนความอ่อนล็อกของเราไม่ไหว ว้าว
มีผู้สังเกต
กระดูกหมูอันน้อยนิด วันนี้วันพระ ก็จะมาถวายน้ำปานะเณร เรียนเชิญนะครับ วันนี้วันพระ ว้าว ส้มตำมันหืนละไม่อร่อย มันคลายเครื่อง ว้าว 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 ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ บ่มีคนเบิ่ง บาย อร่อย